ขายไก่ย่างแดงยังไงให้คนต่อคิวจนตลาดแตกเขาทำยังไงไปดู
ไก่ย่างแดงสะโพกหั่นชิ้น 5 กิโล ปีกไก่เนี่ย 3 กิโล ส่วนของน้ำหมักตาลปี๊บน้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส เกลือ 3 เกลอกะทิ สีผสมอาหาร ใครอยากได้สูตรคอมเมนต์มา หมักกันต่อเลยครับ ด้วยเครื่องหมักสูญญากาศ หมักทีเดียวได้อยู่ 20-40 โลเลย จะลดระยะเวลาในการหมักข้ามคืนเหลือเพียงแค่ 40 นาทีด้วยระบบสูญญากาศ สียังสวยเลย โคตรดีเข้าเนื้อทุกชิ้นแน่นอน ทั้งหมดนี่คือไก่แดง 125 ไม้ ย่างไปเลยเด็ครับแบบจุกๆ เตาย่างอินฟราเรดไร้ควัน เตาย่างอินฟราเรดเนี่ยจะมีน้ำอยู่ด้านล่าง เพราะว่าเวลาเราย่างของน้ำมันเนี่ยมันจะตกลงไปในน้ำทำให้ไม่เกิดควัน นี่ขนาดย่างไก่นะที่มันมีน้ำมันเยอะๆเนี่ยมันยังไม่เกิดควันเลยคุณดูเหมาะมากที่จะเอาไปย่างในห้างโรงแรมหรือว่าร้านอาหาร ฝั่งหนึ่งย่างหมูอีกฝั่งหนึ่งย่างไก่สบายๆเพราะว่าความร้อนเนี่ยมันแยกกันไก่ย่างแดงพร้อมขายแล้วครับ คุณดูไก่ครับเงาๆเลยโห โคตรฉ่ำโคตรเด้งสูตรนี้ลูกค้าติดแน่นอนครับ
ลงทุนหลักร้อยแต่ขายได้ 1,200 บาทต่อวันโคตรคุ้ม
อร่อย ไก่นุ่มมากเลย
นุ่ม หอม
อร่อยนะคะนุ่ม
ใครสนใจเครื่องรับประกัน 1 ปีเต็ม ทดลองได้ฟรีที่โชว์รูม SGE ทุกสาขาครับ